มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญลูกาบทที่2ข้อที่16ถึงข้อที่21ความว่า ขณะนั้นพวกเลี้ยงแกะพากันรีบไปยังเมืองเบธเลแฮมพบพระนางมารีโจเซฟและกุมารซึ่งนอนอยู่ในรางหญ้า เมื่อผู้เลี้ยงแกะได้เห็นก็เล่าเรื่องที่เขาได้ยินมาเกี่ยวกับพระกุมารนี้ ทุกคนที่ได้ยินต่างประหลาดใจในเรื่องที่คนเลี้ยงแกะได้เล่าให้ฟัง ส่วนพระนางมารี ได้เก็บเรื่องทั้งหมดเหล่านี้ไว้ และคิดคำนึงอยู่ในใจ คนเลี้ยงแกะได้กลับไปโดยถวายพระพรและสรรเสริญพระเจ้า ในเรื่องต่างๆที่พวกเขาได้ยินและได้เห็น ตามที่ทูตสวรรค์ได้บอกไว้ เมื่อครบกำหนด8วัน ถึงเวลาที่พระกุมารจะต้องเข้าสุนัต เขาตั้งชื่อพระองค์ว่า เยซู อันเป็นนามที่ทูตสวรรค์ได้ให้ไว้ก่อนที่พระองค์จะปฏิสนธิในครรภ์ของพระมารดา คุณผู้ฟังครับ จากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญลูกาวันนี้ ใช้ภาพของคนเลี้ยงแกะ ใช้ภาพของผู้เลี้ยงแกะ ไป นมัสการองค์พระกุมารเป็นพวกแรก ซึ่งถือว่า เป็น เหมือนกับชาวบ้านธรรมดาของเรา พวกเขาไป ถวายพระพรพระเจ้า ไปเพราะไม่มีใครบังคับ ไปเพราะความปรารถนาอย่างเต็มเปี่ยม ไปด้วยความสุข สุขที่จะได้ถวายพระพรพระเจ้า เพราะ พระเยซูเจ้า ทรงเป็นความยินดี เป็นสิ่งที่มีค่า สำหรับพวกเขา จากนั้นพวกเขาก็เล่าเรื่องต่างๆให้ทั้งโจเซฟและพระนางมารีได้ฟัง ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกษัตริย์เฮโรด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆดวงดาวประหลาดที่นำทางพวกเขา และเมื่อโจเซฟและพระนางมารีได้ฟังดังนั้น ต่างประหลาดใจในเรื่องที่ คนเลี้ยงแกะได้เล่าให้ฟัง พระนางเก็บเรื่องเหล่านี้ไว้คิดคำนึงอยู่ในใจ หลังจากนั้น8วันครับ8วันถึงเวลาที่พระกุมารจะต้องเข้าสุนัต ในการเข้าสุนัตนั้นก็จะต้องมีการตั้งชื่อของกุมารหรือของเด็กแรกเกิด ตามธรรมเนียมประเพณีในยุคนั้นเมื่อมีทารกเกิดมา ครอบครัวของชาวยิว ต้องมีพิธีหลายพิธีตามมาครับ พิธีแรกก็คือพิธีสุนัตดังกล่าว เมื่อเกิดมาได้8วันเด็กชายทุกคนจะต้องเข้าสุนัตและตั้งชื่อ การเข้าสุนัตนั้นเป็นสัญลักษณ์ของชาวยิว แยกออกจากชาวต่างชาติและมีความสัมพันธ์พิเศษกับพระเจ้าด้วย นอกจากนี้ก็จะมีพิธี การไถ่ลูกหัวปี อีกหนึ่งพิธีครับ มีพิธี ไถ่ลูกหัวปีแล้วก็จะมีพิธีการซื้อกลับ การไถ่กลับและอีกประการหนึ่งก็คือพิธีการชำระมารดาให้บริสุทธิ์ นี่คือ หลังจากพิธีคลอด ของชาวยิวในยุคนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้ เมื่อครบ8วัน ถึงเวลาที่พระกุมารจะต้องเข้าสุนัต เขาก็ตั้งชื่อพระองค์ว่า เยซูอันเป็นนามที่ทูตสวรรค์ได้ให้ไว้ก่อนที่พระองค์ จะทรงปฏิสนธิในครรภ์ของพระมารดา ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ